สวัสดีค่ะท่านผู้เรียนทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวอมราพรราบเหลือ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการจากกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมค่ะ หลังจากนะคะที่เราได้เรียนภาคทฤษฎีนะคะ ในเรื่องของการจัดบริการอาชีวอนามัยนะคะ จากดรอรพันธ์อันติมานนท์มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะสองก็จะพาทุกคนนะคะเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันค่ะ ซึ่งการจัดบริการอาชีวอนามัยของเรานะคะ จะมีด้วยกันสอง part นะคะ คือการบริการเชิงรับและเชิงรุกค่ะ ซึ่งณ ตอนนี้นะคะสองจะพาทุกคนนะคะไปสู่ part ของการจัดบริการเชิงรับค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ คุณแนนนะคะ วันนี้คุณแนนเป็นอะไรมาคะ
เอ่อรู้สึกคันตามแขนนะคะแล้วก็คันตามขาตลอดเลยอะค่ะคุณหมอ
โอเคเป็นมากี่วันแล้วคะ
อืมประมาณสองสามวันได้นะคะ
อืมโอเคทำอาชีพอะไรคะตอนนี้
เออรับจ้างทำท่อซีเมนต์นะคะอยู่ตรงโรงงานแถวๆเนี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณหมอขอคัดกรองอาการนิดนึงนะคะ สามถึงสี่ ข้อนะคะ อาการที่เราคันเนี่ยค่ะเราเราคิดว่ามาจากการทำงานของเราไหม
อืมไม่แน่ใจเลยนะคะว่าเกิดจากการนั้นหรือเปล่า
โอเคแล้วก็อาการของเราเนี่ยเกิดตอนไหนตอนที่เราไปทำงานหรือว่าตอนที่เราอยู่บ้านถึงเริ่มเกิดอาการ
อืมคิดว่าช่วงระหว่างทำงานนะคะพอทำงานไปสักพักหนึ่งนะคะก็รู้สึกอาการตามคันตามแขนแล้วก็ช่วงขาค่ะจนถึงแบบเลิกงานไป
อืมค่ะแล้วเพื่อนที่ทำงานของเราอ่ะเขามีอาการเหมือนเราไหมคันผื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเท่าที่ที่จำได้ก็คือเอ่อเพื่อนก็แอบบ่นอยู่นะคะว่าจะแบบคันตามแขนเหมือนกันแล้วก็ขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วอาการคันเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
อืมถ้าเป็นช่วงทำงานสักพักหนึ่งอะก็เริ่มจะแบบคันตามแขนนะคะแล้วก็ขาแล้วก็ถึงจนถึงเลิกงานค่ะก็ยังมีอาการคันอยู่แต่ว่าพออาบน้ำเสร็จก็รู้สึกดีขึ้นแต่ก็ยังมีอาการคันๆอยู่นะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคุณแนนนั่งรอคุณหมอหน้าห้องสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะเรียกเข้าไปไปดูอาการนะคะโอเคค่ะ ค่ะเชิญด้านโน้นเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะพาผู้เรียนนะคะไปดูการจัดบริการอาชีวนามัยเชิงรับนะคะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกันแล้วนะคะเราพบว่านะคะประชาชนที่มารับบริการนะคะเกิดอาการที่เป็นพวกผื่นคันผื่นแพ้นะคะปวดหลังปวดเอวปวดไหล่นะคะและจากการที่เราซักประวัติคัดกรองโรคจากการทำงานสี่คำถามนะคะเราพบว่าประชาชนเหล่านั้นนะคะมีอาการนะคะเหมือนกันนะคะแล้วก็มาจากสถานที่ทำงานเดียวกันนะคะจึงนำไปสู่การที่เราจะลงพื้นที่นะคะไปจัดบริการเชิงรุกต่อค่ะเพื่อหาสาเหตุนะคะของการเกิดอาการเหล่านั้นนะคะว่ามาจากการทำงานหรือเปล่านะคะโดยที่การที่เราจะจัดบริการเชิงรุกนะคะ เราก็จะต้องมีการนะคะศึกษาข้อมูลนะคะของโรงงานนะคะเบื้องต้นนะคะก่อนเข้าไปนะคะและการจัดบริการเชิงรุกนะคะก็จะประกอบไปด้วยการเดินสำรวจโรงงานนะคะเพื่อหาสิ่งคุกคามบ่งชี้จุดเสี่ยงนะคะแล้วก็หาสิ่งที่จะเป็นตัวที่ทำให้ประชาชนนะคะหรือพนักงานของเราเนี่ยแหละค่ะที่ป่วยค่ะเกิดจากอะไรนะคะโดยที่ตัวของการหาสิ่งคุกคามนะคะเดินสำรวจเนี่ยเพื่อนๆนะคะผู้เรียนนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะในหัวข้อวิชาที่สองนะคะซึ่งจะได้มีการอธิบายทางทฤษฎีและวิธีการปฏิบัติมาแล้วนะคะส่วนใน part นี้นะคะสองขอพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของการสัมภาษณ์พนักงานจากโรงงานปูนซีเมนต์นะคะซึ่งจะเป็นการซักถามข้อมูลเพื่อเก็บมาใช้ในการประเมินความเสี่ยงอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวขอเชิญทุกคนนะคะไปดูวิธีการสัมภาษณ์พนักงานกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะหนูจะขอเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของคุณลุงนิดนึงนะคะข้อแรกนะคะหนูจะถามลุงว่าคุณลุงทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรคะในในในที่เนี้ยค่ะ
ก็ผสมปูนบ้าง ช่วยกันปั้นบ้าง <chuckles>
อ๋อ
ปั้นแบบสิครับ
ก็คือผสมปูนปั่นแบบนะคะแล้วคุณลุงทำงานทุกวันไหมจันทร์ถึงศุกร์มีวันหยุดไหมคะหยุดวันไหนเอ่ย
ครับ หยุด พอสิ้นวีคที่จะหยุดสองวันครับ
สิ้นวีคทิ้งหยุดสองวันใช่ไหมคะทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นไหมคะหรือว่าเป็นชั่วโมงเป็นกะ
ครับ ก็สองโมงถึงสี่โมงเย็นครับ
ถึงสี่โมงเย็นเป็นงานแบบรายวันหรือว่างานเหมาคะ
ครับ เหมาครับ
งานเหมาก็คือถ้างานเสร็จเร็วก็เลิกเร็ว
ครับ ครับ
งานเสร็จช้าก็เลิกช้าคือแล้วแต่งานใช่ไหมคะแล้วแต่ออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะคะคุณลุงเคยเกิดอุบัติเหตุไหมคะจากการทำงานตรงเนี้ย
ครับ ไม่เคยครับ มีแต่เพื่อนร่วมงาน
อ๋อเขาโดนอะไรบ้างคะกระสอบปุ๋ยหล่นหรือว่ามือเป็นยังไง
มือ มือเขาแบบ
เป็นยังไงคะ
แบบปั่นกระดูกแตก
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อโดนเครื่องเข้าไปใช่ไหมคะแล้วปกติอะค่ะคุณลุงใส่อุปกรณ์อะไรบ้างอะคะในการทำงาน
ครับ ก็ใส่รองเท้าบูต
มีรองเท้าบูท
ถุง ถุงมือ
ถุงมือ
สวมแมส
สวมแมสนะคะมีใส่หมวกใส่อะไรไหมคะ
ครับ ไม่เคยใส่เลย
ไม่ใส่มีผ้ากันเปื้อนอะไรไหม
มีครับ
มีผ้ากันเปื้อนนะคะแล้วปกติอะค่ะคุณลุงทำงานอะคุณลุงใช้ท่าทางการทำงานอย่างอย่างผสมปูนเนี่ยคุณลุงต้องยกปูนนะคะคุณลุงยกประมาณไหนอะคะท่าทางของคุณลุงพอทำให้ดูได้ไหมแบบว่าคุณลุงก้มไปยกหรือว่าย่อยกอะคะก้มเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ก็ยก ต้อง ถ้า ถ้าลูกเตี้ยก็ต้องก้มครับ
อ๋อก้มนะคะแล้วหลังจากที่คุณลุงเลิกงานเนี่ยค่ะคุณลุงได้มีการอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกลับบ้านไหมคะหรือว่ากลับไปเปลี่ยนที่บ้าน
กลับไป อ อาบที่บ้านครับ
อาบที่บ้านใช่ไหมคะคืออยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ก็คือกลับไปถึงก็อาบเลยเนาะแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะโอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ หลังจากที่เรานะคะเข้าไปเก็บข้อมูลนะคะที่โรงงานแล้วนะคะแล้วก็สัมภาษณ์นะคะพนักงานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินสำรวจนะคะสิ่งคุกคามการสัมภาษณ์นี่นะคะมาทำการประเมินความเสี่ยงนะคะซึ่งการประเมินความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถไปดูได้ที่หัวข้อวิชาที่สามนะคะซึ่งได้มีการกล่าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราประเมินความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วจัดการความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดำเนินการมาตรการหรือว่ากิจกรรมที่จะส่งคืนให้กับทางโรงงานนะคะเราก็จะมีการคืนข้อมูลตรงนี้ค่ะให้กับโรงงานและในการคืนข้อมูลเนี่ยค่ะเราก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของความรู้ให้กับพนักงานในวันนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่ พี พี อี หรืออุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะคะส่วนบุคคลนะคะหรืออุปกรณ์ป้องกันนั่นเองนะคะให้กับลูกจ้างด้วยมีการสาธิตนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการ บอกถึงท่าทางการทำงานที่ถูกต้องนะคะเรียกว่าวันนั้นเราก็จะมีความรู้ไปแบ่งปันให้กับพนักงานนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อการล้างมือนะคะเจ็ดขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะการใส่แมสการใส่รองเท้าอะไรต่างๆอีกมากมายที่จะเป็นการทำให้พนักงานมีความปลอดภัยในการทำงานค่ะค่ะสำหรับหัวข้อการจัดบริการอาชีวอนามัยให้แก่แรงงานในชุมชนนะคะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็หวังว่านะคะผู้เรียนนะคะจะสามารถนำทั้งทฤษฎีและวิธีการปฏิบัตินะคะไปใช้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ผู้เรียนทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ